ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติกับผมนายธีรัจชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับเกี่ยวกับญัตติการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าจะสามารถแก้ไขเป็นทั้งฉบับหรือรายมาตรานั้นกับผมอาจจะไม่เห็นด้วยที่จะ ให้มีการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เนื่องจากว่า อำนาจที่จะออกกฎหมายเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ รัฐสภาและควรจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรด้วยซ้ำเนื่องจากมามาจากประชาชนจะต้องเป็นผู้วินิจฉัย แต่ กระบวนการก่อนจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นไปได้เปิดขึ้นนะครับมีการถ่วงเวลาขัดขวางมาต่อเนื่องเช่นมีการตั้งคณะกรรมการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เวลาร่างนี้เข้ามาจะโหวตต้องมีการศึกษาก่อนลงมติวาระหนึ่ง และตรงนี้กระบวนการส่งตีความให้ศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่จะถ่วงถ่วงเวลาหรือขัดขวางการไม่ให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ปีหกสิบ เกิดขึ้น โดยการเจตจำนงของคณะคสช.รัฐประหาร และร่างโดยผู้เชี่ยวชาญกฎหมายโดยเจตจำนงของคสช.ไม่ใช่เจตจำนงของประชาชน การที่พี่น้องประชาชนนั้นเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจนกระทั่งสู่มาการให้มีกระบวนการตั้งคสช.ด้วยเอ้ยสสรด้วย นั่นก็เพราะว่าต้องการให้เจตจำนงมาจากประชาชน เมื่อสักครู่ท่านสมาชิกวุฒิสมาชิกบางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ให้รัฐสภา ร่าง ผมเรียนเลยตรงเขาว่ารัฐสภาไม่ได้มาจากประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีหนึ่งในสามมาจากการแต่งตั้งคสช.นั่นคือสมาชิกวุฒิสภา มันจึงไม่ใช่เจตจำนงประชาชนโดยแท้นี่ผมเรียนด้วยความเคารพ ในรัฐธรรมนูญหกสิบมีปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมากมายไม่ว่าคนหนึ่งคน สามารถแต่งตั้งคนสองร้อยห้าสิบ มาเลือกนายกรัฐมนตรีได้ คน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลือกสสได้คนเดียวมาทำหน้าที่ในสภานี่คือความไม่เป็นธรรมกลไกบิดพลิ้ว สืบทอดอำนาจแล้วก็กลไกที่ทำให้ความบิดพลิ้วทางการเมืองอำนาจประชาชนไม่สามารถเปล่งประกายได้ในสภามันเกิดขึ้นเสมอ สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คืออำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ และที่มาศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นปัญหา ในส่วนมาตรา สองร้อยสิบ ของรัฐธรรมนูญหกสิบก็ให้อำนาจในการวินิจฉัย เกี่ยวกับหน้าที่ของสภาผู้แทนวุฒิสภา ถ้าเกิดเราไปส่งเรื่องให้ตีแล้วศาลรัฐธรรมนูญตีความขยายอำนาจตัวเองเหนือกว่าฝ่ายนิติบัญญัติเหนือกว่าฝ่ายบริหารนั่นคืออำนาจตุลาการ เป็นอำนาจที่เหนือกว่าทุกอำนาจ ถามว่ารัฐธรรมนูญแบบนี้มันเป็นธรรมและมันถูกต้องตามประชาธิปไตยหรือไม่ผมตอบเลยว่าไม่ใช่ มาดูที่มาของศาลรัฐธรรมนูญครับ เราส่งเสมอว่ารัฐศาลรัฐธรรมนูญเสมอ ตามมาตราสองร้อยสาม มาการคัดสรรศาลรัฐธรรมนูญมาจากหนึ่งประธานศาลฎีกาผู้นำฝ่ายค้าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานศาลปกครองสูงสุดสี่นะครับ แต่มอบให้อะไรครับมอบให้องค์กรอิสระอีกหกองค์กร เท่ากับหกต่อสี่ หกองค์กรอิสระนั้นมาจากมาจากการแต่งตั้งของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมาจากการแต่งตั้งของคสช.
ดังนั้นคนที่มาก็ต้องคือเป็นไปทางเดียวของคนที่คสชนั้นตั้งขึ้นมาพลเอกประยุทธ์ประวิตร คุณอนุพงศ์สามปหัวหน้าคสช ก็ มีข้อสงสัยถึงเรื่องความเป็นกลางความอิสระ และการยึดโยงประชาชน สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครพูดถึงครับ แต่ทุกคนพยายามประเคนบอกให้ศาลรัฐธรรมนูญแต่ความเป็นกลางอยู่ตรงไหนล่ะครับ ความอิสระอยู่ตรงไหนล่ะครับ แล้วเราจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญอีกครับ ทำไมรัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรไม่ผนึกกำลังกันพิจารณาร่างของเราไปการส่งเรื่องให้ตีความครั้งนี้มันก็เป็นกระบวนการในการขัดขวางอีกกระบวนการหนึ่ง และจะมีต่อเนื่องหลังจากการที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขจะเข้าสภานั้นผมเป็นกรรมาธิการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมีอะไรที่หมกเม็ดไว้เยอะเพื่อขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมเรียนว่าครับ ในส่วนของมาตราสองร้อยห้าสิบหก อนุแปด หรือทั้งฉบับอนุแปดนั้นมีห้ามแก้ไขอำนาจหน้าที่ ของ ศาลและองค์กรอิสระนะครับถ้าแก้ไขต้องทำประชามตินะครับ นี่คือมีส่วนได้เสียตัวศาลรัฐธรรมนูญเองก็มีส่วนได้เสียนะครับ ถ้าเกิดว่าเกรงว่าจะไปแก้เรื่องอำนาจหน้าที่ตัวเอง เขาจะวิจัยยังไงล่ะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะวิจัยว่าไม่ให้ตั้งสสรเพราะเดี๋ยวสสรมาตั้ง มามาแก้ไขในส่วนอำนาจที่จะลดอำนาจตัวเองอะไรขึ้นมาให้คนที่มีส่วนได้เสียองค์กรมีได้เสียแล้วก็มีความสงสัยในการเป็นกลางและอิสระ เข้ามีอำนาจในการชี้ขาดเรื่องนี้เหรอครับ เราใช้อะไรกันคิดครับ เราไม่ละอายประชาชนกันบ้างเหรอ ที่เสนอยตินี้ขึ้นมาผมคิดว่าแค่ส่งมาก็อายกันแล้ว แค่นี้ยังอายไม่พอเหรอครับ ถ้าทางที่ดีผมเรียนกราบเรียนผู้เสนอยติให้ถอนยตินี้ไปเถอะครับ และปล่อยให้ประชาชนนั้นแสดงเจตจำนงของตัวเองในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่าให้ศาลรัฐธรรมนูญที่มีส่วนได้เสียกับอำนาจของตัวเองมาวิจัยเรื่องนี้เลยนะครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ